เรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งเป็นโอกาสดีเหลือเกินเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ r ีแอคเขาแล้วนะครับกับวงนี้เลยค่ะอวาที่ไทยเรียกว่าสาวสองสาวสองทวายทวายเราเราขึมากับาเนี่ยครับเป็นลุกแบบสามหมวกแดงชุดแดงแม่ไม่บอกว่าแม่จะรีแอคทวายไม่จะได้เอาหมวกอันนี้มาฉันมีใช่ฉันมีสีแดงเลย MV this is for สิ่งนี้เพื่อ ถ้าเป็นพันเราคือคำถามนะเพื่อสิ่งที่เพื่อไม่เขาจะบอกว่าเขากลับมาเพื่อเพื่อเออแฟนๆเพลงนี้มอบให้แก่พวกคุณขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่าไปฟังกันก่อน this is for อุ้ยอะไรกันดูมา all my ready ไงว้าวโอ้นายอน ดือวีไงอ่าเป็นชุดละโอ้ oh. S <S ส<ว>นะสวยมากแบบสวยโตอ่ะเออไม่มีอะไรข่านชอบของกิ <c ười> ๊ดดว้า wow. cam thổ wow thích quá đừng wow. Ui, rồi, hì, các bạn đừng phải đuôi ui tân là con nhỉ ผมหรโ<ล>อ,อโ,<ล>โอ้โอหเทมากโวกอะ Empowering Woman สุดๆดเหมาะกับเวทีการประกวด Miss Universe นางงามใช่ต่างๆเลยเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ส่งมอบให้กับ All My Lady คนที่ยังไม่ได้ High Enough คนที่ยังไม่ได้แบบว่ามีความมั่นใจเพียงพอไม่ว่าจะเจออะไรที่ใครทำไร้ยๆใส่มาช่างมันเรามาเปิดตัวเองเทเลอ p ออกมาเปิดที่สุดไปเลย<ม>เพราะเราจะแบบใส่หมวกแดงแบบนี้แล้วเดินเล่น ธอแต่ว่าคือใช่เลยอะเพราะอะไรก็ตามที่อินเทรนด์อยู่ใน MV นี้หมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นหมวกไนพรมนะไม่ว่าจะเป็นการเอาทองเครื่องประดับจะเป็นทองมาอยู่กับไข่มุกไม่ว่าจะเป็นกางเกงลายทหารทุกอย่างนี่คือเทรนดิ้งตอนนี้ของแฟชั่นอ่าอืมเป็นแมวกระโดดอ่ะก็มันมีพึ่งที่น้องไล่จับไง เราช่วงนี้ทุกเพลงของ K-pop อะส่วนใหญ่พูดถึงแมวหมดเลยเขาเกาะแมวกันหมดแลยตอนนั้นแต่เพลงนี้มันเป็นเพลงแบบว่าทําให้ฉันนึกถึงเพลงของศิลปินกลุ่มหนึ่งของปีที่แล้วมันจะมีจังหวะดนตรีที่คล้ายๆกันก็คือ New j e a n เพลง How Sweet มันจะมีจังหวะเสียงกลองเสียงเสียงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ Electronic หรอหรออะไรต่างๆที่มันไม่กมแบบ อันนี้เดี๋ยวกูเปิดให้ฟังมึงฟังนะมันจะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กปป๊๊อกกแมันจะเป็นเสียงมันจะมีเสียงวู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 ฟังเออมันจะทำให้เราแบบมันทำให้เรารู้้ฟังแลวรู้สึกผ่อนคลาย เคยฟังเพลงเทลมีของวันเดร์เกิ์ปะเทลมีเทลมีโมโมะมโมมันเป็นเพลงสไตล์ป๊อปแป๊บป๊อกแป๊กบับ้าวเหมือนกันเพลงเทลมีอ่ะจีโอคือมีความผิวแทนเขาก็กำลังมานะเพราะซัมเมอร์เนาะแล้วก็เห็นกล้ามหน้าทองชัดมากหุ่นดีมากจีโออีกท่อนหนึ่งที่ชอบก็คือท่อนหกแรกเป็นท่อนของคุณโมโมท่อนนี้ อินนดปแล้วไม่ใช่อินับนะเป็นผู้ดอนกระทือยอินนดปแล้วก็มีความแบบแข็งแรงเอ่ออิฟยุ e บินดอน r รองแขนใช้ติดเพชรไงงานแขนเพชมุกเงินทองแล้วชีแบบอยู่บนสลิงผู้หญิงชืผู้ชายนะเออ ความแฟมินิสเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในเพลงนี้แต่ว่ามันตะโกนมากไม่ได้ต้องทำในเวอร์ชั่นที่น่ารักเป็นมิตรต่อผู้ชายเอออย่ารุนแรงเกินไปอะไรอย่างนี้ฉันชอบชุดแดงสุดละเป็นอกลางแดดอ่ะมันดูเป็นอันหนึ่งเนาะมองไปแล้วมันสบายตาเดี๋ยวนี้นี่ม่ครับไม่นี่เขาบอกจากพึ่งคือมากวนพึ่งพึ่งมาตอมเพราะว่ามีความหวานอย่างเงี้ยหรอไม่รู้ฟลลิ่งผู้หญิงอย่างเงี้ยหรอ ออกไปจากเลนผู้ชายเป็นคนช่วยปะใช่เป็นทีมงานขอใหม่ขอใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าพึ่งน่ะตอมพอพวกเธอว่ามันน่าจะเป็นสิ่งนี้มาขัดขวางอะไรอย่างงี้ป้าเป็นแบบแล้วก็ล้มหนึ่งนะานะล้มชีโดนเหยียบผ้าไงมิดกัมพูชาไง <laughs> ừ. Ừ. <Ở> mèo <mai. cười> ba đuổi lắm Được. Ờ, Nha, ờ, pop mơ This for for เธอรู้ไหว่าวงเนี้ยเป็นวงปฏิหารของวงการเคป๊อปมากเลยนะสัญญามันมีแค่7ปีเขาต่อกันหมดเลยอใช่นเนกิดนนยแล้วสมาชิกยังอยู่ครบทุกคนเลิ<ๆ>คืออาจจะมีงานโซโล่บ้างแต่ว่าไม่ได้ออกไปแบบเข้าใจใกย็ยังเป็นวงอะก็ยังเป็นวงอะไรเงี้ยมีความแบบแข็งแกร่งทางด้านของว่าว่ารวมทุกคนไว้ด้วยกันอะไรเงี้ยอันนี้เข้าเข้าสู่อีราที่2แล้วก็คือปีที่9แล้วมั้งเนี่ยเออ ก็เป็นกำลังใจให้ถวายนะอย่าว่าเจอเลยคอนปลายปีนี้เพราะฉะนั้นเราลองมาแบบว่าดูสเตจกันหน่อยอุ่นเครื่องก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตของเขาะนะ,ะไปกันสิโโอ้โีทำสเตจสวยเนาะอินกิกโยองไงเนี่ยแล้วไอ้นี่สวยมากแท่งไฟอะ่ะจีนเนอ่นนชุดใน MV เลย สวยมากปิ๊ปปปปเหมือนเพื่อนสาวแบบพาไปนั่งมอเตอนะร์ไซค์นุ่งสั้นอ่ะพาออกไปเที่ยวกันอนะ่ะมาแล้วโมโม ไา,ล,าล,ละไปละเจียวลดโอ้ยไงเคยล้มแล้วก็ตัดมันขึ้นมาลอ<ะ>ดเขาต้องเอาเขาเรียกเอาใจช่วยกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันอะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้รู้สึกพิเยล

ตรงนี้เป็นแบบฟิลลิงกล่อมๆเหมือนกันเนาะทอดเนี้ยว้าว <Wow. S 1> <Wow. S 2> This is for ไงฉันชอบอันนี้แหละเทเขาเรียกเอ็นอะไรนะ ending fairy fairy ending e n อันไหนลองทำซี fairy ending ของพี่เจมเจอการเดินหน้านะคะมาค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยกันนะคะกับเพลงที่ชื่อว่า y e s This is for This is for you This is for all girls ใช่สำหรับทุกคนเลย l g b t q ด้วยนะคะ จริงมันมีความนะมีความให้พลังนะเอ็ e พาวเวอร์ลิงนะก็ขอบคุณทวายด้วยที่ยังทำงานอย่างต่อเนื่องทุกๆปีใช่อัลบั้มนี้ก็ถือว่าไม่บ้งนะสำหรับเราเพลงก็ลดอยู่นะฮะนล้นเป็นการแชร้กับทวายด้วยนะครัแล้วก็เป็นการแชร์กับเราด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่งการกดกันดิสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ